สวัสดีครับผมต้องครับ
สวัสดีครับผมนัทครับ
ครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องนัท
อยู่กันที่ BG Hall ครับพี่ต้อง
ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาดูเบื้องหลังการทำคอนเสิร์ตแบบ New Normal
ต้องอธิบายว่าวันนี้เราอยู่เบื้องหลังคอนเสิร์ตของศิลปินที่ชื่นชอบของใครหลายๆท่านนะครับผม
ใช่ครับ
พี่ปูนะครับ
พี่ปูแบ็คเฮดครับผมเป็นแฟนคลับ
ไม่ใช่ครับครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับ
พี่ปูวงไฟ
<laughs> เดี๋ยวใครครับ
ครับครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you.
<laughs> พี่อีทไม่แก้เลย
<laughs> ขอโทษใช่
ต้องอธิบายว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเราได้อยู่ในเบื้องหลังนะครับแล้วก็การทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นแบบรูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่
นะครับก็คือ
ก็คือ New Normal
New Normal นะครับผมเพื่อให้รองรับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับห่างกันไว้นะครับ
อ่า ครับ
ครับก็เวลาจะรับชมก็คือรับชมผ่านระบบสตรีมมิ่งนะครับ
อืม
ถึงกับทางท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
ทางมือถือก็ได้นะครับทาง
อืม
ที่เป็นโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้
แล้วมีการแบบขายบัตรออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับถูกต้องครับนะครับการที่ จะทำคอนเสิร์ตหนึ่งขึ้นมานะครับมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับวันนี้แหละครับเรามาดูดีกว่าว่าการจะทำคอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ยถึงกับทางท่านผู้ชมลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ครับ
นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
วันนี้เรามาดูสัมภาษณ์แล้วก็ทีมงานกันนะครับผม
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผมไปดูเลยครับครับผมตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่ภู JSS นะครับเดี๋ยวมาถามพี่เขากันครับว่าพี่เขาดูแลเรื่องอะไรอยู่นะครับ
ผม mixing ออกไป on air ให้คนที่บ้านฟังครับ
ก็คือดูแล Mixer
ใช่ครับ
อืมวันนี้
mix เสียงทั้งหมดให้คนที่บ้านฟังครับ
อ๋อแล้ว
ส่งไป
วันนี้เอาอุปกรณ์อะไรมาบ้างครับ
วันนี้หลักๆจะเป็น Yamaha PM10 ครับ แล้วก็ Studio Monitor Yamaha กับ KRK ครับ
อืม
แล้วก็มี Insert Manley
ครับ
กับWave ครับ Wave Plugin ครับผม
อืม การทำmix อย่างเงี้ยครับพี่มันแตกต่างกับใน
ครับ
hall ยังไงครับ
แตกต่างกับใน hall แตกต่างครับ เพราะในนี้มันจะ dead หน่อย มันจะไม่มี ambience ใน hall เลยใช่ใช่ใช่จะไม่มีเสียงอะไรรบกวน
อืม จะไม่มี ambient อืม
เราอยู่ในห้อง
อืม
mix เหมือนในสตูดิโอครับ
อืมครับแล้วเรื่อง feeling อารมณ์แตกต่างกันไหมครับ
feeling แตกต่างครับ เพราะว่า mix ใน hall จริงๆ ก็มีคนดูมีอะไร อันนี้ก็ mix คนเดียว แล้วก็อาจจะเพิ่มเสียงเอฟเฟกใน hall หน่อย
อืมครับ ครับพี่ภูครับ
ครับ
การ mix เสียงแบบใน hall กับการ streaming live สดเงี้ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงบ้างไหมครับ
ยากง่ายแตกต่างกันครับ คือ mix ในนี้เราใส่ได้เต็มที่เลยเราไม่ต้องกลัว feedback จาก PA
อืม ครับ
เราจัดได้เต็มที่เลย
อืม
เลเวลเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ mix ข้างหน้ามันมี PA อันใหญ่มีอะไรเงี้ยเสียงก็จะเข้าไมค์เสียงมันจะดังมากใน
อืม
hall
อ๋อครับครับเข้าใจเข้าใจ
อย่างเงี้ยฮะ ใช่ใช่ เราก็ต้องควบคุมให้ดีครับ
อืมครับ
แล้วก็มีเสียง ambient ใน hall มีเสียงคนดูที่เราต้องสู้อะไรเงี้ยฮะ
อืม
ใช่ใช่
ครับ
ผมว่า mix ในเนี้ยง่ายกว่า
แล้วระบบทางด้านนู้นคืออะไรครับพี่
ทางด้านขวาจะเป็น part ของ Recording Multi-Track ทั้งหมดฮะ
อ๋อมีการ record บันทึกไว้ด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่บันทึก Multi-Track เลยฮะทุก track ที่ส่งเสียงออกมาจากเครื่องดนตรีเราก็
อืม ครับ
บันทึกไว้ เพราะว่า
อืม
ทางทีมงานเขาอาจจะมี DVD อะไรเงี้ย แล้วก็เอา
ครับ
Multi-Track นี้ไป
อ๋อไปทำการบันทึกอีกที
mix อีกทีใช่ใช่ไป mix อีกทีทีหลังครับ
อ๋อ ครับอืมยังไงก็ขอขอบคุณพี่ภูมากนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้ครับเราอยู่กับทีมงาน Recording ครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
อ๋อผมยอดครับก็เป็น sub ให้แจ็คซาวเขาอะนะครับ
อันนี้เป็นในส่วนของการบันทึกเสียงแยก track ใช่ไหมครับวันนี้แบบมีกี่ track ครับพอจะบอกได้ไหมครับ
ก็มีทั้งหมดประมาณ40 track ครับ
40 track นะครับจะใช้โปรแกรมอะไรในการบันทึกเสียง
หลักๆก็จะใช้ Cubase 9 กับ Tracklight
ในส่วนของที่เป็น interface อะไรเงี้ยใช้อะไรครับ
อ๋อ interface นะเราใช้ Dante ตรงมาจากบอร์ด
อืม
ใช่ไหมครับส่วนพวก interface พวกนี้เราใช้เป็นแค่ภาค Monitor อย่าง RME ก็ใช้เป็น Monitor สำหรับฟังเช็คต่างๆหรือว่า
อ๋อ
Apollo UAD Apollo ก็ใช้ในการ Monitor ฟังเช็คไฟล์งานอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืมครับ
ส่วนมากเวลาเรา record Dante พอมันหลายๆ track เนี่ยมันไม่ใช่ว่า Dante มันไม่เสถียรมันเสถียรแต่ว่าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันไม่เสถียรเราต้องมี2เครื่อง
อืม
backup ซึ่งกันและกันแล้วคนละโปรแกรม
อ๋อ
เพื่อกันเครื่องใดเครื่องหนึ่งล่มมันไม่เกี่ยวกับมันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งแบบมันไปได้ตลอด
อ๋อคือแบบเวลามัน
เราก็ต้อง
heat มากๆหรือเปล่า
บางทีฮาร์ดดิสก์วิ่งไม่ทันบ้างหรือว่าฮาร์ดดิสก์เกิด
อืม
loss หรือว่าแม้กระทั่งไฟกระตุกหรือว่าอะไร
ครับ
อันนี้เลือกใช้โน้ตบุ๊กเพราะว่ากลัวไฟ
อ๋อกลัวเรื่องปัญหาเรื่องไฟ
ปัญหาเรื่องไฟเรื่องอะไรใช่คือ gain ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่บอร์ดเขาเพราะเขาว่า เขาเจ๋งแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่มาเหมือนเก็บไฟล์
ครับ อ๋อเก็บไฟล์ไว้ครับ
ของผมใช่ โชคดีพี่ภูมิเขาเก่งมาก
อืมครับไง
ไม่เป็นห่วง
ครับไงวันนี้ขอขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับทาง น้องมิกกี้นะครับจากทาง JSS นะครับผมสวัสดีครับน้องมิกกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> ตกใจนะเรา
ครับผม <laughs> ตกใจ
<laughs> นะครับผมก็วันนี้น้องมิกกี้อยู่ในส่วนของอะไรครับตรงนี้
คือเป็นส่วนของ Monitor ครับก็คือดูแลวง
ครับ อืม
บนเวที
ครับผมในระบบที่เป็น system วันนี้ครับทาง Jack Sound ได้ขนอะไรยังไงมาบ้างครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ขนมาก็ส่วนมากก็จะมี part เครื่องดนตรี แล้วก็
ครับผม
พวก Monitor จะมีแค่นี้ครับจะไม่มี PA เลย
อืม อ๋อไม่มี PA แล้วก็ Mixer ที่ใช้วันนี้ก็คือ
CL5 ครับของ Yamaha ใช่ใช่ครับผม
เป็น CL5 ก็คือเป็น Monitor นะครับแล้วก็เป็น PM
แล้วก็ PNM10
ครับผม
ใช่ครับ Yamaha เหมือนกัน
Yamaha เหมือนกัน ในการ patching board เนี้ยครับในพวก routing อะไรต่างๆ
ครับ
มันทำยังไงครับ
ก
ตั้งแต่ Stage Box ที่มา
็
จากแบรนด์
stage box ก็คือสัญญาณก็จะมาเข้า splitter
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ split เข้า stage rack ก็คือต่างคนต่าง
อืม ครับ
mix ไปเลย ส่วนนู้นก็คือทำไลฟ์อย่างเดียว
ครับผม ทำไลฟ์อย่างเดียวพอ compress ทุกอย่างก็ส่งไปออก
ใช่
OB ได้เลย
ครับส่วนอันนี้ก็ส่งให้แต่นักดนตรี
ครับผม
มันจะถ้าไม่แยกบอร์ดก็เดี๋ยวจะวุ่นวายตรงนู้นครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็ในการที่ทำ Monitor ที่เป็นแบบ การทำแบบ Live Streaming แบบเนี้ยครับ ที่ไม่มีคนดูเนี่ย รู้สึกมันให้ความแตกต่างในการ mix ยากง่ายยังไงครับ
คือเอาจริงๆแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่เป็นคอนเสิร์ตที่มี PA
ครับผม
แล้วก็ คนดู เพราะว่าพอมันไม่มีคนดูการทำ Monitor เนี่ย มันง่ายเลยเพราะว่า
มันจะ
เขาขาดตรงไหนเราแค่เติม
ไม่มีโทน Ambient มากวน
จะไม่มีโทนกวนๆแบบบูมคนดูเฮ
ใช่
ก็คือพอไปอยู่นี่มันจะที่จะไม่ใหญ่
ครับ
แล้วเขาก็เล่นคือแค่ขาดอะไรเราก็เติมให้
ใช่ครับ
มันไม่ต้องส่งไปหลายอย่าง อยากได้ยินชิ้นนั้นแล้วมันไม่ได้เป็นเวทีใหญ่
อืม
ก็เลยง่ายก็พูดง่ายคือ
ใช่
เหมือนอยู่ในห้องซ้อมห้องเล็กๆใช่ครับ
ใช่ครับ พูดง่ายว่าเวลาสมมุติถ้าอยู่บนเวทีมันจะมีแบบ พวกความถี่หรือว่า PA มากวนใช่ไหมครับ หรือว่า
ส่วนใช่ครับส่วนมากจะเป็นพวกย่าน low
ครับผม ย่าน Low ที่เป็น Sub ใช่ไหมครับมากวนบนเวทีได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม ครับผม พูดง่ายๆว่าง่ายต่อการทำงานของเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
อืมนักดนตรีก็ง่ายด้วย
ง่ายด้วยคือบางคนนี่คือเขาไม่เอาเลยเลยเขาฟังตรงนู้นเลยเขาขอแค่เสียงร้อง
อืม <chuckles> ฟัง อืม ครับผม
ฮะ
ยังไงขอบคุณมิกกี้วันนี้มากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ